สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะ พามาเที่ยวที่เฮิร์กทอรเยตค่ะ วันนี้ค่ะ อากาศเย็นสบายๆนะคะ วันนี้ค่ะ มีพระอาทิตย์ทอแสงค่ะ ดูผู้คนพากันมาเที่ยวที่เฮิร์กทอรเยตนะคะ วันนี้ค่ะ ก่อนเดินทางไปทำงาน ก็เลยมาพักผ่อนก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานค่ะ มาเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ อยู่ที่เฮิร์กทอรเยตค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะ มาดูค่ะ ตรงนี้ก็มีการขายเห็ดด้วยนะคะใครชอบเห็ดก็มาซื้อเห็ดนะคะมากับพี่สาวค่ะ ตอนนี้พี่สาวกำลังเลือกเห็ดอยู่ค่ะ น้องสาวเป็นคนชอบถ่ายรูปก็ขอถ่ายรูปไปก่อนค่ะ พี่สาวเป็นคนชอบทานเห็ดก็หาซื้อเห็ดนะคะ น้องสาวเป็นคนชอบถ่ายรูปก็ขอถ่ายรูปไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ มาเที่ยวที่เฮิร์กทอรเยตค่ะ อยู่ใจกลางกรุงสต็อกโฮล์มนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ค่ะ ผู้คนก็มาตั้งร้านขายของค่ะ เหมือนตลาดนัดเมืองไทยเลยนะคะ อากาศก็ มีแดดออกนะคะทำให้ผู้คนค่ะ เย็นสบายได้อาบแดดนะคะ บรรยากาศคนชอบก็ขอถ่ายรูปไปก่อนนะคะ วันนี้ค่ะพามาชมตลาดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เฮิร์กทอรเยตนะคะ มีการกางเต็นท์ขายเสื้อผ้าเหมือนเมืองไทย เหมือนตลาดนัดเมืองไทยเลยนะคะ มาดูนะคะ หลากหลายอย่างให้เลือกค่ะ ตรงนี้เขา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนุสาวรีย์คนสีเขียวเห็นไหมคะ มีรูปคนสีเขียวอยู่ตรงนู้นค่ะ เขาก็เลยเรียกอนุสาวรีย์คนสีเขียวค่ะ แต่คนชอบถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปมาไลฟ์สด มาพาเซลฟี่ให้ดูความสวยงามอีกแบบ บรรยากาศอยู่ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน อยู่ที่เฮิร์กทอรเยตนะคะ ใจกลางค่ะ ดูบรรยากาศดูเห็ดนะคะ เห็ดเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เห็ดคันตาแลนสีเหลืองหรือเห็ดมันปูสีเหลืองคนชอบออกกล้องก็มาถ่ายรูปไปด้วยกันแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ มาดูนะคะ มาดูเสื้อผ้า เฮ้เฮ้ป้าเดมาดูเสื้อผ้านะคะ มีการขายเสื้อผ้าเหมือนตลาดนัดเมืองไทยเลยนะคะ ดูเสื้อผ้าหลากหลายสีค่ะ ใครชอบแบบไหนก็มาจัดนะคะ สีสันสดสวยงดงามเลยค่ะ น้องนางเป็นคนชอบกล้องก็ขอถ่ายรูปเขาเซลฟี่ไปซะก่อนละค่ะ วันนี้ค่ะ ความสบายสบายค่ะ ใจเย็นๆแบบสบายสบายเที่ยวชมสบายสบายแดดร่มลมตกมีแดดให้ชมมารับวิตามินดีค่ะ คนชอบกล้องก็ขอไลฟ์สดไปก่อนละค่ะถ่ายไปก่อนละค่ะ ชอบความสวยความงาม บรรยากาศการถ่ายรูปใจกลางกรุงสต็อกโฮล์มอยู่เฮิร์กทอริเยตที่ค่ะ อยู่ที่หน้าโรงหนังค่ะ ฟิล์มสตอร์เซียเล่นนะคะ ตัวแดงๆนะคะ คือโรงหนังนะคะ บรรยากาศค่ะ มีการขายกระเป๋าด้วยค่ะอยู่ข้างหน้านี่ค่ะ บรรยากาศของอนุสาวรีย์คนสีเขียวด้วยค่ะ ดูอนุสาวรีย์คนสีเขียวหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตึกคอนซูลฮิวเสร็จอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะคือตึกค่ะ พาชมค่ะอยู่ข้างถัดไปก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ฮายาม่าเก็ตค่ะร้านอาหารอยู่ตรงโน้นนะคะ ใครชอบก็ไปทานค่ะ ใครหิวก็ไปทาน คนชอบกล้องก็พาถ่ายรูปค่ะ ไลฟ์สดพาชมบรรยากาศตอน เย็นๆสายๆสบายๆตอนเย็นๆนี่แหละค่ะ ยังไม่เย็นหรอกค่ะ เริ่มรอบบ่ายค่ะยังไม่ถึงเย็นนะคะ อยู่ระหว่างช่วงบ่ายค่ะ พาชมธรรมชาตินะคะ ความสวยงามใจกลางกรุงสต็อกโฮล์มอยู่ที่เฮิกรอลิเยตของสวีเดนนะคะ คนชอบถ่าย คนชอบถ่ายรูป คนชอบกล้อง ก็ขอมาไลฟ์สดก่อนค่ะ มาพาดูความสวยงามหุ่นดีหุ่นสวยเลิศนะคะ คนชอบกล้องนะคะ มานะคะ แล้วก็มีดอกไม้ให้เลือกหลากหลายอย่างเลยนะคะ ดูนะคะ ใครชอบดอกไม้ก็มาเลือกค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นวันธรรมดานี่แหละค่ะ ตลาดก็เลยไม่ได้เยอะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ตลาดจะเยอะนะคะ มาดูนะคะ บรรยากาศค่ะ ดูผู้คนพากันนะ ซื้ออาหารมาเดิน ซื้ออาหารมาเดินชมธรรมชาติเดินไปทำงานก็มีค่ะ มาทานอาหารตรงนั้นก็จะเป็นทางไปโน่นนะคะ แคบนะคะ ทางไปทางใจกลางกรุงของก็ลงตรงที่จะไปสถานีรถไฟค่ะ อันนี้ก็กลางเหมือนกันแต่ป้ายรถไฟเฮิร์กทอริเยตนะคะ ถ้าจะไปป้ายเซียนทอเรนก็เดินไปตรงนู้นค่ะ ตรงที่ผู้คนเดินไป แล้วจะเดินไปทางนี้ก็ได้นะคะ ไปป้ายเทียเซนทอเรนป้ายใหญ่ๆค่ะไอ้คนชอบกล้องก็ขอไลฟ์สดก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาความสวยงามของใจกลางกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนมาให้ชมนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ มาแจกหัวใจรัวๆมาส่งจูบไปให้กันค่ะ แล้วมาแจกรอยยิ้มไปให้กันค่ะ เอาหน้าสวยๆ หน้ามีออร่า หน้าสวยๆ หน้าธรรมชาติมาให้ชมค่ะ คนชอบกล้องก็เลยขอไลฟ์สดถ่ายให้ชมก่อนนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศนี่นะคะ อยู่ใจกลางกรุงสต็อกโฮล์มอยู่ที่เฮิร์กทอรเยตตึกลานบ้านช่องนะคะ สูงตะงานตาเลยค่ะ มาดูค่ะ แล้วก็มีรถส่งอาหารเหมือนเมืองไทยนะคะ มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารเหมือนเมืองไทยค่ะ เห็นไหมคะ ส่งอาหารตามสั่งเหมือนเมืองไทย มีครบเหมือนกันนะคะ ครบจักรวาลเหมือนกันค่ะ ดูนะคะ ทั้งรถไปรษณีย์รถรารถจักรยานก็จอดต้องล็อกกุญแจนะคะ ไม่งั้นคุณรถหายค่ะ ขนาดล็อกไว้ก็ยังหายก็ยังมีนะคะ บางที่ค่ะผู้คนปั่นจักรยานก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะ เห็นไหมคะ การปั่นจักรยานอยู่ประเทศสวีเดนต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะ เพื่อรักษา